พาทุกคนมาชมภูเขาไฟระเบิดนะคะ ว่ามีหลักการการทดลองได้อย่างไรค่ะ มาชมเลยนะคะ ฟูแบบนี้เลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นี่เลยค่ะ เราต้องทำปล่องภูเขาไฟก่อนนะคะ จากดินน้ำมันค่ะ แล้วก็สารที่จะต้องได้ใช้นะคะ สารเบื้องต้นเลย เบกกิ้งโซดา มีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ น้ำมะนาว มีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ สีผสมอาหาร สีแดงนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ ดินน้ำมันใช้สำหรับทำปล่องภูเขาไฟนะคะ ถาดใช้วางฐานรองภูเขาไฟค่ะ ช้อนนะคะ ใช้ตักสารนะคะ หลอดหยดค่ะ ใช้สำหรับหยดสี หยดน้ำส้มสายชูนะคะ นี่คือสีแดง และนี่ก็คือ น้ำมะนาวนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ ผงเบกกิ้งโซดาค่ะ นี่เป็นผงนะคะ สีขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลย พร้อมแล้วนะคะ ตักเบกกิ้งโซดาใส่เข้าไปในปล่องภูเขาไฟค่ะ ซึ่งในปล่องนี้ก็จะจำลองเหมือนภูเขาไฟที่จะระเบิดออกมานะคะ หยดลงไปให้เต็มปล่องเลย จากนั้นค่ะ เติมสีค่ะ สีแดงนะคะ เหมือนว่า lava ที่มีสีแดงนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการทดลองเลยโดยหยดน้ำส้มมะนาวนะคะ น้ำส้มมะนาวหรือน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ ว้าวฟูแบบนี้เลย เกิดขึ้นได้อย่างไร มันเป็นได้ยังไง เนื่องจากว่ากรดนะคะ จากน้ำมะนาวจะทำปฏิกิริยากับ ผงเบกกิ้งโซดาค่ะทำให้เกิดการ เป็นฟองฟูแบบนี้นะคะ นี่คือภูเขาไฟจำลองค่ะเด็กๆค่ะ และทุกคนนะคะสามารถชมได้ค่ะ
ว้าวภูเขาไฟระเบิด